ได้ดูส่วนผสมของเขาแล้วนะคะว่าคุณแม่ที่ตั้งครรภ์เนี่ยก็สามารถใช้ได้นะคือไม่มีสารที่ต้องห้ามนั่นเองนะทุกคนฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกๆคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นช่วงผิวมันลองของนั่นเองนะซึ่งวันนี้นะคะหนิงจะมารีวิวตัวนี้นั่นเองนะ double serum คาแรงนั่นเองนะทุกคนเป็นคนผิวมันนะคะหนิงก็จะเป็นตัวแทนของคนผิวมันแล้วกันเนาะเพราะว่าหนิงไปอ่านรีวิวหลายๆคนมานะคะว่าเออเป็นคนผิวมันนะก็ใช้เฉพาะช่วงกลางคืนเท่านั้นนะคะไม่กล้าใช้ช่วงตอนเช้านั่นเองนะก็เพราะว่ากลัวมันเยิ้มกลัวแบบ ผิวมันแล้วแต่งหน้าไม่ติดอะไรอย่างนี้นะคะซึ่งวันนี้นะคะนี่ก็จะมาท้าพิสูจน์น้องเขานั่นเองนะซึ่งตัวนี้นะคะจะทำให้ผิวเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นนะคะเขาช่วยฟื้นฟูนะคะผิวร่องลึกนะคะแล้วก็ลดริ้วรอยได้อย่างดีนะคะใครที่ผิวมันผิวผสมนะคะหรือว่าผิวแห้งนั่นเองนะหรือว่าผิวแพ้ง่ายอะไรเนี้ยสามารถใช้น้องเขาได้เลยนะคะไม่ต้องกลัวแพ้นะคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยสกัดมาจากธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะโอเคนะคะเดี๋ยวมาดูแพ็กเกจของเขานิดนึงนะคะนี่หนิงซื้อมาสองขวดนะทุกคน <laughs> คือหนิงไปต่างประเทศมานะทุกคนมันก็เลยซื้อเป็นแพ็กเกจมานั่นเองนะโอเคนะคะมาดูแพ็กเกจกล่องของเขาก่อนนะคะแพ็กเกจกล่องเขาก็จะไม่มีอะไรมากมายค่ะก็เป็นกล่องธรรมดาแบบนี้นะคะทุกคนนี้เลยอย่างนี้นะคะก็ข้างหน้าก็จะเป็นเขียนคาแรงอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ข้างๆก็จะเป็นแบบส่วนผสมอะไรของเขานะคะแล้วตัวนี้นะคะหนิงก็ได้ดูส่วนผสมของเขาแล้วนะคะว่าคุณแม่ที่ตั้งครรภ์เนี่ยก็สามารถใช้ได้นะคือไม่มีสารที่ต้องห้ามนั่นเองนะทุกคนข้างในของเขาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะทุกคนอย่างนี้เห็นไหมซื้อมาแรกๆก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ นี่เลยก็ไม่มีซีดไม่มีอะไรนะคะสามารถเปิดได้เลยอย่างนี้เนาะนะคะตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนเนี่ยหนิงจะเอาปั๊มใหญ่นั่นเองนะทุกคนนี่เลย ปั๊มใหญ่นี้นะคะเวลาหนิงรู้สึกว่าหน้าหนิงแห้งนะคะรู้สึกว่าใช้ร่างกายหนักนะคะดื่มน้ำน้อยนะคะหรือว่าเครียดนะคะหนิงก็จะใช้ประมาณ สองถึงสาม ปั๊มเลยนะทุกคนมาดูกันนะคะเนื้อเซรั่มของเขาเป็นยังไง อย่างนี้เลยนะคะเป็นเนื้อเซรั่มแบบเป็นน้ำมันอะเห็นไหม เป็นน้ำมัน oil อย่างนี้นะคะเดี๋ยวหนิงทาลงบนผิวเลยเนาะเพราะว่าหนิงก็เพิ่งปรับสภาพผิวด้วยลงโทนเนอร์ไปเรียบร้อยนะคะตอนที่หนิงไปซื้อนะคะเขาแนะนำนะคะว่าให้แตะๆลงผิวแบบนี้นะคะแล้วก็ถูแบบนี้แล้วก็แตะ ลงผิวแบบนี้นะทุกคนลงรอบดวงตาได้เลยเนาะไม่ต้องกลัวแพ้นะคะเพราะว่าตัวนี้คือแบบไม่แพ้แน่นอนนะเพราะว่าหนิงก็ <laughs> ใช้มาเกินครึ่งแล้วนะคะไม่แพ้แน่นอนนั่นเองนะทุกคนก็ทารอบดวงตาได้เขาก็บำรุงรอบดวงตาได้นั่นเองนะ คือแบบเขาไม่มีสารเคมีคือเขาแบบทำมาจากธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เลยวางใจเขาได้นะทุกคนพอใช้แล้วรู้สึกว่าเออมันโอเคนะสกินแคร์แบบ oil แบบนี้นะคะหนิงว่าแบบ เป็นอะไรที่ work มากๆเลย แล้วก็ในอยู่ในตลาดอยู่ตอนนี้คือมันเยอะมากๆเลย ไม่ต้องแบบซื้อแบบนี้ก็ได้ แต่ขอให้ซื้อแบบพวกแบบ oil มาทาหน้าหน่อยนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาจะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวดังนั้น มันจะทำให้ผิวแข็งแรงนะ เรื่องริ้วรอยก็จะมาช้ากว่าคนอื่นนั่นเองเนาะ วันนี้นะคะก็เป็นช่วงผิวมันลองของนั่นเองนะ เดี๋ยววันนี้ก็เป็น vlog แล้วกันเนาะว่าถ้าทาไปทั้งวันแล้วเนี่ยหน้าหนิงเนี่ยจะมันเยิ้มหรือเปล่านะคะ ก็วันนี้ก็เป็น vlog แล้วกันเนาะ เป็น vlog แบบ อยู่บ้านแล้วกันเนาะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะโควิดระบาดนั่นเองนะหนิงก็ไม่กล้าออกไปไหนนะคะ ก็ทำกับข้าวนะคะทำนู่นทำนี่อยู่ที่บ้านแล้วกันเนาะ ก็ดูแล้วกันเนาะว่ามันจะมันเยิ้มหรือเปล่านะคะ อย่างที่แบบทุกคนกลัวอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้หนิงจะมาทดสอบให้ทุกคนดู เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ โอเคนะคะ ตัดภาพมาข้างล่างเลยนะทุกคน วันเดียวกันนะทุกคน แค่เปลี่ยนเสื้อมานะคะ แล้วก็ เขียนคิ้วมาแล้วก็แต่งตามานิดหน่อยนะคะ แล้วก็ทาลิปนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าเรื่องผิวเนี่ยหนิงไม่ได้แตะต้องเขาเลยนะคะ แค่แดดนะคะ แล้วก็ลงมานั่นเองนะ ก็ไม่ได้อะไรเพิ่มเติมกับผิวนั่นเองนะ แค่แต่งให้มันดูไม่โทรมนั่นเองนะทุกคน ช่วงนี้นะคะโควิดก็ระบาดนั่นเองนะ หนิงก็อยากทำกับข้าวกินเองนะ เดี๋ยววันนี้จะเป็นเมนูไหน เดี๋ยวมาดูกันค่ะ
เมนูวันนี้นะคะก็เป็นหนมจีนน้ำยาปลาทูนั่นเองนะทุกคน
แล้วก็แนะนำเสนอมากทุกคนคือเห็นไหม เห็นไหมทุกคนนี่เลยก็จะมีแมงลักนั่นเองนะ เดี๋ยวเดี๋ยวนิ้งออกไปเก็บนะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปเก็บกัน ได้มาแล้วนะคะ ดูนี่เลยไปเดี๋ยวเข้าไปในห้องครัวกันดีกว่า ได้มาแล้วนะคะ ทุกคนก็แค่ล้างๆออกนะ เพราะว่าหนิงก็ปลูกด้วยปลอดสารพิษนั่นเองนะ ไม่มียาฆ่าแมลงอะไรเลยนะ โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่หนิงทำมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาของเขาก็จะเป็นประมาณนี้ นี่เลย หน้าตาแบบเครื่องเคียงแบบเยอะมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขิงนะคะ แล้วก็หัวหอมนะคะ แล้วก็ ต้นหอมนั่นเองนะ น่ากินมากๆเลยทุกคน แล้วก็จะมีผักนะทุกคน นี่น่ากินมากๆ เดี๋ยวขอตัวไปกินเดี๋ยวหนิงมาอัปเดตอีกทีหนึ่ง ทุกคนตอนนี้นะคะเป็นเวลาบ่ายสามโมงแล้วนะคะ ก็ถ้าประมาณเย็นๆนะคะหนิงจะพาน้องแมวออกมาเดินเล่นสนามหญ้านะ เพราะว่าน้องแมวชอบข้างนอกกันช่วงนี้ก็เลยเป็นอะไรที่พิเศษกับน้องแมวนั่นเองนะไอ้ตัวหนึ่งยังไม่ออกมาเลยนะทุกคน <laughs> ดูนี่เห็นไหม กำลังทำใจอยู่นะคะ <laughs> ว่าจะออกไปดีหรือเปล่านะคะ พอตัวนี้นะคะ พอเปิดประตูปุ๊บเนี่ยคือเขาจะวิ่งออกมาเลยนะคะ แต่ตัวข้างในอะทุกคน <laughs> ตัวนู้นนะคะ พอตัวข้างในนะคะ เขาจะแบบ เล่นตัวนิดนึงนะคะ เดี๋ยวรอดูสักพักหนึ่งนะคะ ว่าเขาจะออกมาหรือเปล่านะ
โอเคค่ะทุกคน <laughs> หนิงกินอีกแล้วนะคะทุกคนนี่ก็คือตำหนุ่มจีนนะคะที่หนุ่มจีนมันเหลือจากที่หนิงทำน้ำยาหนุ่มจีนเมื่อตอนกลางวันนะมันเหลือหนิงก็เลยเสียดายนะคะหนิงก็เลยทำกัน ตำหนุ่มจีนกินนั่นเองนะก็ผักชุดเดิมนั่นเองนะทุกคน โอเคนะคะหนิงขอตัวกินก่อนนะ น่าทานมากแต่ไม่เผ็ดมากนะคะไม่ทำให้เผ็ดมากนะคะก็ใส่แบบ เครื่องนิดๆหน่อยๆนะคะคือแบบ <laughs> อยากกินนะทุกคนมันก็เลยแบบเอ้ยเสียดายขนมจีนก็เลยทำกินเนาะถ้าทิ้งไว้นานๆมันก็จะเสียมันก็จะทิ้งอะไรอย่างงี้นะมันก็เสียดายนั่นเองทุกคนก็เลย ทำกินดีกว่า
หลังจากที่หนิงกินข้าวเสร็จแล้วนะคะก็ทุกวันพุธนะคะรีดเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้นะคะมันเรียบร้อยนะทุกวันพุธหนิงจะทำแบบนี้เนาะก็ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวขอรีดผ้าก่อนเนาะทุกคน เดี๋ยวพอรีดผ้าเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวหนิงจะลงไปรดน้ำต้นไม้นั่นเองนะ
นี่ก็เป็นเวลาห้าโมงแล้วนะคะหนิงทาครีมไปตั้งแต่สิบเอ็ดโมงนะทุกคนเป็นยังไงบ้างหน้ามันหรือเปล่าสำหรับหนิงแล้วไม่มันนะทุกคนนะและทั้งนี้ทั้งนั้นด้วยนะทุกคนมันขึ้นอยู่ที่การใช้ชีวิตของคนแต่ละคนด้วยนะบางคนนะคะออกไปทำงานกลางแจ้งนะคะบางคนนั่งอยู่ห้องแอร์อะไรอย่างนี้นะคะก็การใช้ชีวิตก็ไม่เหมือนกันด้วยนะใครที่ทำงานกลางแจ้งกลางแดดก็น่าจะมันเยิ้มนิดนึงนะสำหรับคนหน้ามันนะคะแต่ใครที่นั่งอยู่ในห้องแอร์อยู่แล้วเนี่ยก็ หนิงคิดว่าน่าจะไม่มันเท่าไหร่เนาะ <laughs> นั่นแหละค่ะโอเคนะคะสำหรับตัวนี้นะคะหนิงก็ให้ไปเลยนะคะหนิงชอบมากๆเลยเป็นอะไรที่แบบ work work มากๆเลยนะและที่สำคัญนะคะเวลาที่หนิงใช้มาแล้วนะคะครึ่งขวดเนี่ยหนิงก็รู้สึกว่าเขาทำให้หน้าหนิงรูขุมขนก็รู้สึกว่ามันเล็กลงด้วยนะเอาใจไปเลยนะคะสิบคะแนนนั่นเองนะโอเคนะคะสำหรับวันนี้หนิงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย